งานเข้าสี่สาว blackpink ค่ะ โดนจับผิดก๊อปท่าเต้น แถมเพลงล่าสุดไม่ปังเหมือนเดิมค่ะ เรียกได้ว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเธอค่ะสำหรับสี่สาว blackpink เกิร์ลกรุ๊ปจากเกาหลีใต้สังกัดค่าย วาย จี Entertainment ซึ่งประกอบไปด้วยสมาชิกก็คือจีซู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่า ดูเหมือนว่าแม้ในปีนี้จะเจอกับพิษการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ แต่ความปังของทั้งสี่สาวก็ไม่ได้ลดน้อยลงไปเลย เพราะในปีนี้เธอก็ได้ปล่อยเพลงออกมาให้แฟนๆทั่วโลกได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องแล้วล่ะค่ะ กับเพลงล่าสุดค่ะ Pretty Savag ที่ทั้งสี่สาวได้จัดเต็มทั้งเต้นและร้องค่ะ แต่ก็ดูเหมือนว่าล่าสุดจะเกิดดราม่าขึ้นมาอีกแล้ว เมื่อชาวเน็ตได้จับผิดว่าท่าเต้นเพลงนี้ของ blackpink เนี่ยดันไปเหมือนกับเพลง Not Shy เกิร์ลกรุ๊ปวง ITZY 5 จากค่าย วาย จี Entertainment ค่ะ โดยชาวเน็ตก็นำคลิปมาเปรียบเทียบท่าเต้นกัน พร้อมกับโพสต์ข้อความแคปชั่นว่าเลิกจ้างนางเหอะ เอาท่าเพลงอื่นที่นางคิดมาผสมมั่วไปหมด คิดหนึ่งท่าใช้ได้ตลอดไปที่ท่าเต้นอาจจะดูคล้ายกัน เพราะคนออกแบบเป็นคนเดียวกันนั่นเองค่ะ แล้วก็ตามด้วยคอมเมนต์อื่นๆมากมายเลยล่ะค่ะ